คุ้มแล้ว แต่ vladimir เหรอ คุ้มแหละ คือมันก็ไม่แย่เพราะว่ากำลังคิดว่าอยากจะลอง vladimir กับ Sejuani แม้ว่าคุณจะ7 win ก็เหอะแต่คุณก็ไม่ได้หรอกแชมเปี้ยนเพราะว่า Epic Capsule เนี่ยมีโอกาสจะได้แชมเปี้ยนครับมีโอกาสครับบางทีมันก็อาจจะได้แค่ Epic และบางทีมันอาจจะเป็นแชมเปี้ยนอย่างที่ผมได้ ถ้าเราได้เป็นแชมเปี้ยนก็คือเราคุ้มเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราจ่าย 2,000 shard แต่เราได้แชมเปี้ยนที่ราคา 3,000 shard vladimir Sejuani แต่ว่าเรามี valad แค่2ใบแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาไม่รู้ว่าจะเก่งแค่ไหนแต่ต้องลองมี valad แค่2ใบ แต่น่าจะเล่นได้อยู่ ทีนี้เราไม่มี drop 5ที่เป็น vladimir อีกตัวหนึ่ง เราจะใส่อะไรแทนดีนะเอ้ยใส่ดาริอัสก็ได้นะเพราะใส่ดาริอัสมี Overwhelm สามารถเอามาปิดเกมได้ใส่ดาริอัสแล้วกัน จริงๆผมว่าถ้าใส่ตัวพวก Crimson เยอะๆมันอาจจะดีนะแต่กลายเป็นว่า list นี้มันใส่ Crimson น้อยแล้วไปเล่นเยติแทนอ่ะมาลองดูแล้วกันครับว่าจะเป็นอย่างไรใน rank Master เจอ deck meta ครับ deck meta Miss Fortune Sejuani deck นี้มัน deck tier B อ่ะไม่รู้ว่าจะชนะได้ไหมมันต้องลองดูครับ เห็นเขาบอกว่า deck วาลา Sejuani ชนะ deck ตัว Miss Fortune เพราะว่า Crimson Disciple มันสามารถที่จะเคาน์เตอร์ตัวของ Love Tap ของ Miss Fortune ได้ เพราะว่ายิง1 damage Alive Survive ก็ใส่ Nexus 2 damage Alive Survive ใส่ Nexus 2 damage โอ้ย drop 1ไม่มาเลย drop 1 deck นี้น้อยเนี่ยมีแค่ประมาณ3ใบ ก็คือนก3ใบแค่นั้นเองน้อยครับ แล้วเขานกขึ้นด้วยสวย ได้ตีก่อนด้วยสวย แต่ก็ดีแหละมั้งได้ตีก่อนตอนนี้เพราะว่าถ้าเขามีการ์ด Plunder อยู่ในมือใน turn ถัดไปทีอาจจะโดนใช้การ์ด Plunder ใส่ได้ไป
Let me show you what I can do.
Crimson ใบนี้สำคัญที่สุด vladimir จะ level up เมื่อมี unit 6ตัวขึ้นไปรอดจากการโดน damage ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกจริงๆการ buff vladimir มีเป็น drain เนี่ย มันสามารถที่จะยื้อเกมได้ครับกลายเป็น deck midrange ที่มีดูดเลือด เพราะว่าผมบอกว่า deck midrange เนี่ยข้อเสียคือมันไม่มีดูดเลือดใช่ไหม
My turn.
แต่ในเมื่อ เล่นแบบนี้ก็คือหมายถึงว่า vladimir มี tech ของตัวการ drain เนี่ยมันก็จะช่วยให้ deck midrange เนี่ยมีดูดเลือดเอามาใช้ในการเล่น Sejuani ขึ้นมา2ใบเลยเหรอเยอะไป
Nothing like the stink of Norin sweat.
Plunder อาจจะมองว่าไม่จำเป็นต้อง Plunder เพราะว่า มั
Took the bait.
นบวก 1-1 อยู่แล้ว
Bounty boy
โหเชิ
knows me name.
ผ่านเลยเหรอ เยติมาสวยครับ คือใบนี้มันแย่ตรงที่เวลาเราเจอ deck ขโมยอ่ะเราสามารถโดนขโมยเยติได้ครับ เป็นสิ่งที่ผมไม่โอเคเลย เราต้องใช้ใบนี้ตอนที่แบบเขาอาจจะใช้การ์ดขโมยหมดแล้วอะไรเงี้ย คือใช้ตอนหลังสุดเลย ไม่งั้นโดนขโมยไปนี่จบเลยครับ เยติเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามี win condition ที่เยอะขึ้นสำหรับ deck นี้หรือว่า deck อะไรก็ตาม อย่างเช่นแบบ deck แอชถ้าเรามีเยติขึ้นมา มันก็จะช่วยให้แบบ
I'm not greedy. My friends, though.
นะ top deck ไม่ใช่ Bridgewater เป็น Freljord Freljord มีทั้งหมด3ใบ Omen Hawk Fury of the North แล้วก็อะไรอีกใบวะ Sejuani ครับอีกใบหนึ่งสามใบมีโอกาสที่จะเป็นได้ประมาณนั้น
You poor thing. You made choices.
Fury of the North ให้ได้นะครับ Transfusion น่าจะดีกว่า Fury of the North เพราะแค่ลำพังให้ตัวนี้รอดก็พอ ให้นางรอด เราจะกินเลือดตัวนี้มาให้อันนี้ เพราะยังไงอันนี้ก็ตายครับ สาม mana มันมีแค่ Make it Rain อะมี Plunder อีกอันหนึ่งอะ
Is that all?
โอเคโดน damage ไป vladimir 3/6แล้ว ผมว่าว vladimir up level ง่ายนะ เพราะว่าแค่เรา trade อะครับ trade unit อะ trade unit ให้มันรอดอะมันก็ได้ up level แล้ว แต่คือ vladimir ต้องขึ้นแหละ vladimir ต้องขึ้นมือไม่ขึ้นมือเล่นยาก ผ่านครับ ยังไม่ลงยังไม่ลง ผมกลัวเจอการ์ดขโมย ไม่น่ามีแล้วล่ะทางนั้น
Patience.
เขาผ่าน โอเค ผ่านด้วย vladimir มาแล้ว โอเค ผมจะลองใช้ vladimir ดู
You must be Lord Vladimir.
And you must be.
vladimir บอกว่าเมื่อโจมตีเนี่ย ต่อ 1 ตัวจะ deal damage ใส่ทุกตัวนะครับ แล้วก็ไป deal damage ใส่ Nexus จำนวน 1 ตามนั้น ซึ่ง โอ้โห damage น่าจะหนักมาก อ่ะ มาลองดูว่าเท็กซ์มันจะเป็นยังไง vladimir level up พอดีนะครับ
Let it flow.
ปั๊บ ไม่เคยใช้เลยนะครับ ไม่เคยใช้เลย เพิ่งจะเคยใช้เป็นครั้งแรก
Ready the torches. Look out
Fury of the North น่าจะอยู่มือป่ะ
Say your farewells.
อันนี้คือ deal 1 damage นะครับ มันสามารถ deny ได้เป็น skill ก็ทุกตัวเนี่ยจะถูก deal 1 damage หมด แล้วก็เอาไปยัดใส่ Nexus จะมีทั้งหมด 3 ตัว 3 damage อันนี้จะเป็น 5 Transfusion เขาจะให้ vladimir ตาย แต่ vladimir ไม่ตายครับ ยากหน่อย แล้วก็ vladimir level up ก็จะมี Drain เป็น Regeneration ด้วย ปึ๊บ รวมเลือดปาบ
Behold, my glory!
เออ ก็ดีนะ คือพอเล่นกับ deck ที่มันโอเคด้วยกัน ผมว่ามันก็ดี เขาได้จั่วการ์ด2ใบ อันนี้เป็น list ที่ไม่ใช่ list meta นะครับ เป็น list อื่นครับ ใส่ใบนี้มาด้วย ใส่ตัวจั่วการ์ดอะปกติไม่ใส่กัน ในมือน่าจะ Make It Rain อันเนี้ย Make It Rain แน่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 1,000,000%ใช่100 ล้านเปอร์เซ็นต์ Spell ประจำตัวของ vladimir คือ Transfusion โอเค ความไม่เคยเล่นไง นี่ไงเลือดก็กลับมาเป็นเท่าเดิม สามารถเอาไปบล็อกได้เอาไปได้อะไรหมดเลย ก็ดีนะ
Carved from the savage cold.
ฟีดมาฟีดกลับไม่ โกง
Bow to no one.
ฟีดมาฟีดกลับไม่โกงอยู่แล้ว คือบางคนอาจจะมองว่าตัวของ vladimir เนี่ย แป๊บหนึ่งตีก่อน บางคนอาจจะมองว่าตัวของ vladimir คู่กับสเวนก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าคู่กับ Sejuani ดูดีกว่ามั้ง
Leave no survivors.
เขาจะฆ่า valad ให้ได้เลยเหรอ แต่ผมจบเกมได้นะ ผมแค่ buff เหลือ4จบเกมเลยครับ ไม่จำเป็นต้อง protect แล้ว จบเกมไปเลย คำนับมา โอเค ได้ drain มันก็ดีนะ คือจากที่ดูแล้ว buff มามี drain มามันก็โอเคนะ
The winter's
มันอยู่ที่เขาอ่ะเขาไม่มีการ์ดขโมยมากกว่า ถ้าเขามีการ์ดขโมยแล้วเยติเราไม่ได้ใช้อันนี้จะยาก เจอ Scout trade เก่งมาก ถ้ามือไม่แย่ผมว่าเล่นได้แหละ ถ้ามือไม่แย่นะ vladimir ขึ้นมาเก็บแล้วกัน คิดว่ามาริแกเราน่าจะต้องเก็บ vladimir เหมือนกับเวลาที่เราเล่น deck สเวน TF แล้วเราก็เก็บตัวสเวน น่าจะเหมือนกัน คิดว่า turn หนึ่งเขาไม่มีเล่นนั่นคือดี เพราะว่าปกติแล้ว deck นี้ turn หนึ่งมันมีการ์ดเล่นนะครับ มันใส่ประมาณ6ใบไม่ก็5ใบอะ
I'll write my own story.
ตีไปจะโดน tough ไหม
I love a taste of the action.
แต่เขาไม่น่ามาบล็อก ได้2 damage ฟรีๆ Calling Strike
Fortune favors the bold.
ใช้เลยก็ได้ ถ้าใช้เลยเขา single combat อะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยเขาใช้ไป แต่คือตายแน่ๆ มิฟอร์จูนตายแน่ๆ คุ้ม คุ้ม อันนี้คุ้ม Elixir of Iron ยติมา Transfusion ได้ โอ้โห top deck เป็นเดอร์มาเซียด้วย
Delish.
ตีเลย
I won't back. Look what you.
vladimir 2/6 turn ต่อไปลงได้เลย เยติ โอ
Demacia needs heroes.
้ ถ้าเคสนี้น่าลงเยติมากกว่าครับ เพราะเยติใช้คอร์สแค่หนึ่งเยติคือสิ่งที่ทำให้เราได้เปรียบมาก ไม่ตายครับ ผมรำคาญเหมือนกันนะเวลาที่เจอแบบ เวลาที่เจออะไรแบบเนี้ย คือมันฆ่าไม่ได้ทักทีอะ deck Miss Fortune Quinn หรือว่า deck Scout เป็น deck ที่ต้องการการ trade แล้วก็การได้เปรียบทางด้านบอร์ดที่สูงมากนะครับต้องการมากๆมันเป็นสิ่งที่มันต้องการเป็นที่สุดแต่ถ้าคุณโดนการ buff เลือด buff ไป buff มา มันสู้ไม่ได้ ยังไงมันก็สู้ไม่ได้ มัน เวลาที่ผมเล่น deck Miss Fortune Quinn อ่ะผมเกลียดมากเวลาที่อีกฝั่งมี1คือ tough กับมีเพิ่มเลือด2อะไรเงี้ยเกลียดแบบเกลียดมากอ่ะ คือเกลียดแบบกดยอมแพ้ก็ได้ไม่เจอต่อก็ได้อย่างเงี้ย จริงๆจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบหงุดหงิดมาก ลงได้2ตัวเหมือนเดิมเราจะเก็บ vladimir ไว้แต่ drop 4ตัวนี้ เก็บไว้แล้วกันครับเผื่อได้เล่น เขาเป็น deep น่าจะช้า ช้าแหละ ไม่ช้าก็ไม่ใช่ deep แล้ว deep aggro ก็แย่แล้ว deep มัน aggro ไม่ได้ พูดไปทันจดทีมนั้นบอกกูไป มันใช่อ่ะก็มันเป็นอย่างที่ผมบอกว่าแบบ มันเกลียดการเจออะไรแบบนั้นมากโดยเฉพาะ Elixir of Iron หรือ Transfusion หรืออะไรก็ตามที่เราเพิ่งใช้ไปมันเกลียดมาก มันก็เลย ไปเลยจ้า ไป3 damage ฟรี ตัวนี้เวลาที่ผมเป็น deck deep ผมก็เกลียดมันนะเกลียดมันตรงที่มันตีทะลุแล้วก็มี tough อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลงตัวนี้เยติ แต่มันสามารถบล็อกด้วยตัวนี้ได้นะเขาไม่ได้ลงหรอตะเกีย ฮะ ชนะ deep ได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าต้องลองเล่นกันดู Grab of Undying เลือกเลยใช้ซ้ายหรือใช้ขวา โอเค White Freeze ผ่าน โอเค เยติมาเขาจะฆ่ายากมากนะครับผม spam unit แล้วกัน เราจะลง vladimir ใน turn 5ดังนั้นเราจะ spam เยติตัวที่1แล้วก็ตัวนี้ Crimson Disciple จริงๆสแปมได้หลายตัวเลยนะ เมาไค เหลือ3 mana ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง Crimson Disciple จะได้ damage จะได้ damage จริงๆอันนี้ก็ได้ damage ละ
I can't wait.
อันนี้ก็เยติก็ได้ก็หลายอย่างอะ <laughs> ได้หลายอันนะคุณผู้ชมมันมีตัวที่เลือกเล่นได้เยอะมากว่าเราจะเล่นตัวอะไรแต่ผมเลือกเอาอันนี้แล้วกันเซตเนี่ย ตีทุกตัวเลย เพราะว่ายังไง2-1มันก็บล็อกตัวนี้อยู่แล้วอะ หรือเราจะเอาตัวนี้ออกก็ได้นะถ้าเราเอาตัวนี้ออกก็คือกลายเป็นว่า เขาจะเอาตัวนี้มาจิ้มตรงนี้แทนก็ให้เขาเลือกอะว่าเขาจะจิ้มตัวอะไรระหว่าง2 3-2กับตัว3-1โอเคเขาเลือก3-1แล้วก็บล็อกโหเอามาใครมาบล็อกด้วยโคตรลงทุน ไม่บล็อกไม่ได้มั้ง damage หนักเกิน แต่เลือดเหลือ1เมาคายอันตรายเหมือนกันนะ ผมมักจะไม่ค่อยเอาเมาคายมาบล็อกเหมือนกับเวลาที่ไม่เอามิสฟอร์จูนมาบล็อก Sejuani ขึ้น โดนลากมากินแน่นอน ผมผ่านก่อนให้เขาตีก่อน ยังไงเขาก็ตีครับเขามี elusive ยังไงก็ตีแบบ 100% ปล่อย
You must be Lord Vladimir.
มาลาดไป
And you must be supper.
เดี๋ยวเราจะลง Sejuani ไปอีกตัว ลงมา freeze ตัวนี้แล้วก็ลากมันมากินหรือเราจะตีไปเลยถ้าตีไปเลยว vladimir ไม่ได้ level up ผมว่าเอา Sejuani ไปเพิ่มเสริมกำลังอีกตัวหนึ่งมันดูเป็นอะไรที่ OP กว่านะ
Own what you take.
น้องปลาแง้มๆกินใครไม่ได้นอกจาก Crimson Disciple อยู่แล้ว6 mana มีแค่น้องแง้ม ตัวเดียว กินตัวนี้ได้เหรอครับแต่จุดประสงค์เราคือเราต้องการที่จะฆ่าตัวนี้ด้วย Abyssal Eye แล้วก็ให้ Vladimir level up น้องแง้มกินตัวนี้ได้ ก็ปล่อยเขากินไป เราฆ่าตัวนี้ได้ก็ดีคือ Elusive เราไม่มีอะไรจัดการกับ Elusive ครับไม่มีเลย
Bottoms up.
Survive Damage Level up พอดีครับ vladimir เก็บน้องปลาด้วยเฮ้ยผมเพิ่งเคยเจอคนแบบนี้ผมเพิ่งเคยเจอคนที่เอาเมาคายมาบล็อก อันเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ถูกแล้วไม่ถูกแล้วอันนี้ไม่ถูกแล้วอันนี้กาวแล้ว
Face me.
อันนี้เมากาวแน่นอนบล็อกอย่างเงี้ย อ๋อ โอเคผมรู้แล้วว่าเขาจะทำอะไรเขาจะ Heroes Never Die เขาจะ Mist Call ครับ
Behold,
แปลงร่าง
my glory!
แปลงร่างของ vladimir มีข้อดีคือ stat ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ regeneration เขาจะ Mist Call และชุบ เพราะว่าถ้าเอาตัวนี้ไปบล็อกอ่ะมันจะตายด้วยโอเค ได้ตัวอะไรดูกันกาชาโอเค ดีแล้วได้ตัวนี้เราบล็อกได้ได้ตัวอื่นเราบล็อกไม่ได้ครับ จริงๆเราได้ตัวอื่นบล็อกไม่ได้ มาอีกแล้ว
Up there in the mountains!
Darius สวยเลยครับ อิ่มเลยอ่ะบอกเลยว่าลงตัวต่อไปอ่ะ นี่มา
Hail, War Mother!
เน้นจำนวนเน้นจำนวน
Before us, Era.
เน้นจำนวน เฮ้ยผมว่าใส่ Darius ตัวหนึ่งห้อยเป็น tech card มันก็ work นะเว้ยทุกคน เนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเลือด10อ่ะ Darius กลายเป็น attack 10โอ้โห โอรอ ตัวเริ่ม point คือ Sejuani ควรจะ level up เขามี8 mana นะครับ8 mana มา Darius ต้องลงครับต้องลงบังคับลงบังคับลง
Ah, the hand of Noxus himself.
ตีธรรมดามันยังไม่ lethal เปล่าวะ นอติลูส โอเคโอเค <laughs> นอติลูสตัวเดียวที่บล็อกเราได้ครับ อันนี้ไม่ต้องจริงๆออเดอร์การโจมตีไม่ค่อยมีผล ไม่ค่อยมีผลกับสถานการณ์ตอนนี้เท่าไหร่ก็ตีๆไปเถอะ เอามา กินเลือดทั้งหมด5ตัว อันนี้คือรอดอันนี้เขาบล็อกน่าจะรอด คิดว่าน่าจะรอด น่ะเหลือเลือด2รอดจริงด้วย <laughs> โอ้โห เดเรียสโดนบล็อก ดีดีดี ลงตัวนี้ไปคืออิ่มเลยครับจั่วมา3ใบ Withering Rail Oh my god ไม่เป็นไร เขายังไม่ deep ครับเขาเหลืออีกใบนึง deep อันนี้บอกว่าจะจั่วการ์ด1ใบตาม Attack 5
Only the finest serve.
ก็จะจั่วได้ 2ใบ เฮ้ย3ใบมันนับตัวเองด้วยสวย Grab for Undying Transfusion
Strength through suffering.
ปึ๊บ ไม่ตาย ไม่ตายง่ายๆหรอกครับ ลงอันนี้ไม่ได้นะฮะลงอันนี้ไปนี่มันจะกินเลือด Darius แล้วเสร็จปุ๊บพอเราสั่งโจมตี vladimir กินเลือด Darius อีกที Darius ตายครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวที่ดีก็ตามแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้
Biggest tombstone.
โอเคโจวาลาดมาคุ้มคุ้มโจวาลาดมากลายเป็น Transfusion ไง มาได้เวลาโจมตีคราวนี้ออเดอร์สำคัญเลยครับ Darius ต้องตีก่อนครับตัวทะลุต้องได้ตีก่อน เขา deep แล้วอันนี้ attack 13ปาบ เปิดเพลงก็ด้วย ไป ซอเวตว่ะหาการ์ด เอาชีวิตรอด หาการ์ดเอาชีวิตรอด แต่ vladimir ทำทั้งหมด4 damage นั่นไงได้จริงด้วยแต่เราชนะปะ เดี๋ยวอย่าให้กดเฮ้ยเดี๋ยว คือมันไม่มี Oracle Eye ให้ผมเช็คอะ3 3 อ่ะ
One suffers, another.
มันไม่มี Oracle Eye ให้ผมเช็คอะ Oracle Eye มัน bug เหรอ ไปครับชนะ โดนกลับเข้า deck แต่ไม่เป็นไร กินเลือด ยัดเข้าไป ไป จบ ผมว่ามันสม tier A นะ มันไม่ถึงขั้น tier S เพราะว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้น เวลาการ์ดหมดมือมันก็แพ้ได้ ผมให้ว่าเป็น deck ที่ดีแล้วกัน vladimir การ buff vladimir มาก็ดี ท้ายเกมสามารถมีชีวิตรอดได้เพราะการดูดเลือดก็ดีครับ ถือว่าเป็นตัวที่ดี ข้อดีของใบนี้ก็คือเวลาที่มันสั่งตีคู่กับ vladimir มันจะไม่โดนดูดเลือดไปเพราะมันมี tough คือมันโดนทำ1 damage แต่ว่า damage ก็น้อยลง1กลายเป็นว่ามันไม่โดนทำ damage ในขณะที่ vladimir สามารถที่จะ จิ้ม1 damage ใส่ Nexus โดยที่มันไม่ได้ลดลง ก็คือโอเคแหละ deck นี้เป็น deck ที่โอเค ใครมีก็ลองไปเล่นดูได้ครับ